สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้จะกลับมาพูดถึงเรื่องของเกม Path of Exile อีกครั้งนะฮะเรื่องที่จะพูดในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของที่ซ่อนนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอะไรคือที่ซ่อน แล้วมันทำงานยังไง เราต้องทำยังไงเราถึงจะได้มันมานะครับผมก็ก่อนที่จะพูดถึงที่ซ่อนเนี่ย ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของ master สักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ ในเกมนี้เนี่ยมันจะมี master อยู่ทั้งหมด 8 คนนะครับผมซึ่ง master เนี่ยมันจะเป็น NPC ที่เราสามารถจะเจอได้เวลาที่เราเข้าไปใน map ที่เราจะเก็บเลเวลนะฮะเวลาเดินเดินไปเนี่ยมันจะมีโอกาสเจอ master 1ใน 7 คน นะครับผม ทีนี้ทุกคนอาจจะงงว่าตะกี้ไหนบอกมี master 8 คนทำไมพอเดินเข้าไปใน map เจอแค่ 7 คนเท่านั้นนะครับเพราะว่า master คนที่ 8 เนี่ย master ที่ชื่อว่าลีโอเนี่ยเป็น master พิเศษนะครับที่ เกี่ยวข้องกับการ PVP นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับการเก็บเลเวลก็คือเวลาคุณเดินไปใน map เนี่ยคุณจะไม่เจอ master ที่ชื่อว่าลีโอนะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับผม master 7 คนเนี่ยจะมีอยู่ สำหรับแต่ละอาชีพเลยก็คือในเกมนี้มันจะมี 7 อาชีพใช่ไหมฮะมันจะมี master คนแรกนะครับของอาชีพ Marauder ก็จะเป็น master ที่ชื่อว่าฮาคุนั่นเองนะครับแล้วก็ master คนที่2นะครับของ Templar ชื่อว่าเอลิออน master คนที่ 3 ของ Ranger นะครับชื่อว่าโทล่าตัวนี้นั่นเองนะที่เห็นอยู่บนหน้าจอ master คนที่ 4 เนี่ยจะเป็นของ Witch นะครับชื่อว่าคาทาลีนาแล้วก็ master ตัวที่ 5 จะเป็นของ Shadow นะครับชื่อวอลิซี่นะครับแล้วก็ตัวที่ 6 ของ Duelist ชื่อเวแกนนะครับแล้วก็ตัวที่ 7 เนี่ยจะเป็น master ของ ไซออนชื่อว่าซาน่านั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย master ของไซออนหรือว่าซาน่าเนี่ยมันจะแปลกกว่าตัวอื่นตรงที่คุณจะไม่มีทางเจอใน map ปกติแบบนี้จนกว่าคุณจะเล่นไปจนถึง เลเวล 6-70 แล้วก็คือคุณจบระดับความยาก Merciless แล้วนะฮะแล้วคุณเริ่มที่จะลง map โดยการใช้อุปกรณ์แผนที่ในการเปิด map คุณถึงจะมีโอกาสเจอ master ที่ชื่อว่าซาน่าเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้เวลาที่คุณเจอ master ตามแผนที่เนี่ย master มันก็จะมี เครื่องหมายตกใจอยู่บนหัวก็คือเขาจะมี quest ให้เราทำนั่นเองนะเวลาเราเจอเขาเนี่ยเราก็เข้าไปคุย
I've another corrupt chat.
นะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่า
You.
ให้เราทำ quest อะไรบ้างนะครับอย่าง quest อันเนี้ยก็คือให้เราตามล่า monster นั่นเองสำหรับ master โทล่าคนนี้นะครับ quest ตอนนี้นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี quest อยู่หลากหลายแบบพอสมควรนะครับแต่ว่าจะเป็นแนวแนวเดียวกันนะครับอย่างของโทล่าเนี่ยก็จะเป็นแนวให้ตามล่า monster หรือว่าให้หา dungeon ที่มี monster ซ่อนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถทำ quest หรือว่าภารกิจที่เขาให้มาได้สำเร็จนะครับเราก็จะได้ EXP สำหรับเขามานะครับสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเราคุยกับเขาเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่า master คนนี้เป็น master ที่เลเวลเท่าไหร่แล้วก็ EXP เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ย master โทล่าเนี่ยอยู่ที่เลเวล5แล้วก็ EXP ใกล้จะเต็มแล้วก็คือใกล้จะเป็นเลเวล6แล้วนั่นเองถ้าผมทำภารกิจนี้สำเร็จผมก็จะ level up นะครับผม ทำไมผมถึงใช้เวลา สายยืดยาวพูดถึงเรื่องของ master เพราะว่าการที่คุณจะสร้างที่ซ่อนได้เนี่ยคุณต้องทำภารกิจกับ master คนใดคนหนึ่งนะครับให้เลเวลอย่างน้อยเนี่ยอยู่ที่3นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ เพิ่ง เริ่มเล่นนะครับคุณก็จะไม่สามารถสร้างที่ซ่อนได้เพราะว่ายังไม่มี master คนไหนของคุณที่มันเลเวลมากกว่า3นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วคุณไปเจอ master คนนี้บ่อยๆนะครับแล้วคุณก็ทำภารกิจกับ master คนนี้สำเร็จบ่อยจนเลเวลมันไปถึงระดับ3เนี่ยคุณก็สามารถไปคุยกับ master คนนี้ได้ในเมืองนะครับผม ทีนี้เนี่ย เวลาที่คุณเข้าไปที่เมืองนะครับผม master เนี่ยมันจะอยู่ประจำเมืองของเขาเองนะครับสำหรับเมือง Act 3เนี่ยจะมีเวแกนแล้วก็วอลิซี่อยู่นะครับผม ซึ่งตอนแรกอย่างที่บอกถ้าคุณไม่ได้ทำ quest กับใครเลยนะครับคือคุณยังไม่เคยเจอ master คนนี้ใน map เนี่ยเขาก็จะยังไม่มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับ Act 3นะครับมีเวแกนกับวอลิซี่แล้วก็ตรงนี้จะมีเนี่ยครับ Leo Master of the Arena เนี่ยเป็น master ของ PVP นะครับ แล้วก็ ฉาก2จะเป็น master ของ Witch แล้วก็Ranger ตรงนี้จะเป็น Catarina นะครับ Master of the Dead แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโทล่าแต่ว่าผมเอาโทล่าเข้าไปไว้ในที่ซ่อนของผมถ้า master ที่อยู่ในที่ซ่อนของเราเนี่ยมันก็จะไม่โผล่เข้ามาในเมือง นะครับ แล้วก็ สำหรับฉากหนึ่ง นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ฮาคุกับเอลิออนจะยืนอยู่นะครับเช่นเดียวกับโทล่าฮาคุกับเอลิออนเนี่ยผมก็เอาไว้ในที่ซ่อนของผม ทีนี้ พอ master ของเราคนใดคนหนึ่งเลเวล3หรือว่ามากกว่า3แล้วเราก็ไปคุยกับเขาเนี่ยอย่างของเวแกนเนี่ยผมเลเวล6ใช่ไหมฮะถ้าเราไปคุยกับเขาเนี่ยมันจะมี option ขึ้นมาว่าให้เราเลือกสร้างที่ซ่อนตัวนะครับผมแล้วก็ ให้เรากดสร้างที่ซ่อนตัวมันก็จะ warp ไปที่ที่ซ่อนที่เราจะสร้างนะครับผมซึ่ง master แต่ละคนเนี่ยที่สร้าง ที่ซ่อนรูปร่างหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของ master เวแกนเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้แต่
It may not be Deresso's Hall of Swords.
ถ้าเราจะเอาที่ซ่อนอันนี้เราก็ให้คุยกับเขาแล้วก็กดเลือกรับที่ซ่อนตัวแห่งนี้แต่ว่าถ้าเราไม่เอาก็กดลาก่อนแล้วก็ warp ออกมานะครับ เดี๋ยวผมลองสร้างที่ซ่อนของอีกตัวหนึ่งดูนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าของวอลิซี่เนี่ยมันจะต่างกันออกไป
So there you are.
นะครับ เช่นเดียวกับตัวอื่นๆแหละฮะคือแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาของที่ซ่อนจะต่างกันนะครับของวอลิซี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกคือ
I know.
ถ้าคุณจะกด confirm ว่าคุณจะเอาที่ซ่อนอันนี้นะคุณชอบ แบบนี้นะคุณก็กดรับที่ซ่อนตัวแห่งนี้แต่ว่าถ้าไม่เอาก็กดลาก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมีที่ซ่อนอยู่แล้ว หลายคนก็งงว่าแล้วพอสร้างที่ซ่อนเสร็จแล้วเวลาเราจะไปที่ซ่อนของเราเราจะทำยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถกดไปที่ซ่อนได้จาก waypoint เนี่ยนะครับ เรากดมาที่ waypoint ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็คลิกไปที่เนี่ยครับ เดินทางไปยังที่ซ่อนของคุณ มันก็จะมาโผล่ที่ที่ซ่อนของผม อันนี้เป็นที่ซ่อนของผมที่สร้างไว้แล้วนะครับ สำหรับที่ซ่อนเนี่ยมันก็คล้ายๆ The Sims อะฮะ ก็คือคุณสามารถปรับแต่งอะไรได้ เล็กน้อยนะครับ เหมือนสร้างบ้านนะครับผม ทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณเพิ่งชวน master คนใหม่เข้ามาในที่ซ่อนของคุณนะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่บนหัว แล้วเวลาคุณไปคุยกับ master คนนั้นเนี่ย มันก็จะให้โต๊ะ craft มานะครับผม ซึ่งโต๊ะ craft เนี่ยคุณสามารถกด ที่จะมาใส่ในที่ซ่อนได้ โดยการกดแก้ไขนะครับ เราเลือกที่ซ่อน ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของสำหรับของที่ใช้ตกแต่ง ที่ซ่อนของเราหรือว่าบ้านของเรานะครับ รวมทั้งโต๊ะ craft ต่างๆด้วย แต่ว่าโต๊ะ craft ของผมเนี่ย ผมเอามาใส่ไว้แล้ว แต่สมมุติว่าเนี่ยถ้าผม อยากให้บอกผมเพิ่งเอา master คนนี้เข้ามาแล้วผมคุยแล้ว master คนนั้นเขาให้โต๊ะ craft มาเนี่ย คุณก็สามารถกดคลิกขวา แล้วก็เลือกได้ว่าคุณอยากจะเอาโต๊ะ craft ของคุณวางไว้ตำแหน่งไหน เลื่อนไปมาได้นะครับ เปลี่ยนองศาได้นะครับ คุณก็เรียกได้ว่าสามารถตกแต่งบ้านของคุณได้ ตามสไตล์ของคุณเลย คุณอยากจะตกแต่งตามแบบไหนนะฮะ คือผมไม่ได้เน้นสวยงามอยู่แล้ว ผมเน้น เรียบๆ เอาใช้งานได้ดีอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ เอา master วางไว้ตามขอบกำแพง จะได้เวลาเดินอยู่ในที่ซ่อนมันจะได้ไม่ได้กดมั่วมาก แล้วก็ เอามาไว้ใกล้ๆหีบสมบัติ เพราะว่าเวลาผมมาขายของเนี่ย
Ready for the hunt?
ก็คือผมกดขายกับ master ได้เลย แล้วก็ เอาของใส่ในหีบได้เลยอะไรประมาณนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาที่คุณ
Ready for the hunt?
ทำภารกิจกับ master เนี่ย นอกจากว่าคุณจะได้ EXP ก็คือเก็บเลเวลของเขาไปแล้วเนี่ย คุณยังได้ เรียกได้ว่า ได้ค่าความชื่นชอบด้วย ซึ่งค่าความชื่นชอบเนี่ย เอามาซื้อของตกแต่งบ้านได้ครับ พวกนี้ครับ ซึ่ง master แต่ละคนเนี่ยก็จะขายของตกแต่งบ้านแตกต่างกันออกไป อย่าง master โทล่าเนี่ย หรือว่า master ของ ranger เนี่ย ก็จะขายของตกแต่งเป็นแนว ป่าดงดิบอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นธีมป่าดงดิบ หรือว่าของเอลิออนนะครับ
Exile.
ก็จะเป็นแนวแนว ยังไงอะ ห้องสมุดอะไรประมาณนี้นะฮะ หรือเปล่าผม ไม่รู้
It is good to see you.
นะครับ ของฮาคุก็จะเป็นธีมแบบดิบๆหน่อย เป็นเหมือนป่าอะไรประมาณนี้ ไม่เชิงป่า ป่าจะเป็นของโทล่าของฮาคุจะเป็นแนวๆยังไงเดียเหมือนที่พักของชนเผ่าอะไรสักอย่างนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกยิ่งเราทำภารกิจกับเขาเนี่ย เราก็จะยิ่งได้ความชื่นชอบเยอะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอกเนี่ยฮะ มูลค่าความชื่นชอบก็คือเราจะซื้ออันนี้เนี่ยมาตกแต่งบ้านเราต้องเสียเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้เป็นเรื่องของที่ซ่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเราสามารถชวน master เข้ามาในที่ซ่อนได้กี่คนนะครับผม ที่ซ่อนระดับแรกสุดก็คือที่ซ่อนที่สร้างจาก master ที่เลเวล3จะสามารถชวน master เข้ามาอยู่ในที่ซ่อนได้แค่2คนนะครับ จนไปถึง เลเวล5นะครับ พอคุณเก็บเลเวลกับ master กับคนที่คุณสร้างที่ซ่อนด้วย อย่างเช่นไอที่ซ่อนอันเนี้ยผมสร้างกับ master วอลิซี่ใช่ไหมผมก็ต้องเก็บเลเวลกับ master วอลิซี่ไปจนถึงเลเวล5นะครับ ผมถึงจะขยายที่ซ่อนของผมได้ พอขยายที่ซ่อนของผมเนี่ย ผมก็จะสามารถชวน master เข้ามาในที่ซ่อนได้เพิ่มขึ้น1คนก็คือเป็น3คนนั่นเอง ทีนี้ถ้าเก็บถึงเลเวล7นะครับ ก็จะสามารถชวน master ได้เพิ่มขึ้นอีก1คนเป็น4คนนะครับ ถามว่าการชวน master เข้ามาในที่ซ่อนแล้วเนี่ย มันมีข้อดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือเราก็จะสามารถขายของกับ master ได้ใน ที่ซ่อนเราเลย
You look fierce today, Exile.
นะครับสะดวกมาก อย่างที่ 2 เลยก็คือ
I like it.
เวลาเราชวน master เข้ามาในที่ซ่อน เราก็จะได้โต๊ะ craft ของ master แต่ละคนนะครับ อุปกรณ์แผนที่ก็เป็นโต๊ะ craft ของซาน่านะครับ แล้วก็แท่นรับอาวุธก็เป็นโต๊ะ craft ของเวแกนนะครับ โต๊ะทำงานในช่างจะเป็นโต๊ะที่เปลี่ยนสี gem เปลี่ยนสีรู เปลี่ยนสีรูพวกนี้นะครับ เชื่อมรูเพิ่มจำนวนรูเป็นโต๊ะของวอริซี่นะครับ อ่างน้ำมนต์เป็นโต๊ะของเอลิออน แล้วก็เครื่องมือ ทำช่างธนูช่างทำธนูเนี่ยเป็นโต๊ะของโทล่านะครับ อีกอันนึงก็เป็นโต๊ะของ ฮาคุนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ที่ จะได้รับจากการที่เอา master เข้ามาอยู่ในที่ซ่อนคือ คุณสามารถทำภารกิจกับ master คนนั้นได้
What can I do for Exile?
นะครับ เป็นภารกิจประจำวันก็คือ 1 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ คุณจะสามารถทำภารกิจกับ master คนนี้ได้ แล้วก็ไม่ว่าภารกิจมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ คุณก็จะต้องรอวันต่อไปนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเอา master เข้ามาอยู่ในที่ซ่อนเนี่ย มันก็จะทำให้คุณสามารถเก็บเลเวลกับ master ตัวนั้นได้เร็วขึ้น เพราะว่าการที่คุณเข้าไปในแผนที่ต่างๆ มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะเจอ master คนนี้นะ แต่ว่าถ้าคุณอยากเก็บเลเวลกับ master คนนี้เนี่ย ก็เอาเข้ามาในที่ซ่อนนะครับ ทีนี้ถ้าคุณอยากจะปลดเขาออกจากที่ซ่อนก็สามารถกดปลดได้นะครับ กดตรงนี้แล้วกดที่ว่าใช่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการก็คือคุณกดไม่นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ต้องระวังเวลาที่คุณจะปลด master ออกจากที่ซ่อนก็คือ ถ้าสมมุติว่า master คนนั้นมี EXP อยู่ EXP มันจะหายไปหมดเลยครับ แต่ว่าเลเวลมันจะไม่ลดนะ อย่างเช่น master ของผมคนนี้เนี่ยเอลิออนเนี่ยเลเวล6แล้วก็ EXP เนี่ยเก็บมาประมาณ 40% เกือบจะเลเวล7แล้ว ถ้าผมปลด master คนนี้ออกจากที่ซ่อนเนี่ย EXP ของเลเวล6ไปจนถึงเลเวล7เนี่ยมันจะหายไปหมดเลย มันเหมือนกับ master มันงอนเราอะฮะที่เราแบบไปไล่เขาออกจากที่ซ่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังด้วย เวลาที่คุณต้องการจะปลดตัวนี้แล้วจะเอาตัวใหม่เข้ามานะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเสียได้ EXP คุณก็อาจจะเช็คดูนะครับ
Tell Moana
อย่างฮาคุเนี่ยเพิ่งเลเวล5แล้วก็ EXP ค่อนข้างน้อย นะครับ
Ready for the hunt?
คุณก็อาจจะปลดฮาคุแทน แล้วก็เอาคนอื่นเข้ามา อ่ะทีนี้มันมีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ master ของซาน่านั่นเองตอนแรกไม่ได้พูดถึง master ของซาน่านะว่า master ของซาน่าจะไปเจอได้ที่ไหน นะครับ อย่างที่บอก master ของซาน่าเนี่ยจะเจอได้ใน map เท่านั้นนะครับ ก็คือเวลาเราทำ quest Act 3 Merciless จบปุ๊บมันจะมีแผนที่ตรงนี้ขึ้นมาชื่อว่า The Eternal Laboratory แล้วก็มีอุปกรณ์แผนที่ตรงนี้นะครับถ้าคุณยังไม่เคยเข้าในอุปกรณ์แผนที่มาก่อนคุณก็จะยังไม่เจอ master ซาน่านะครับแล้วก็พอคุณลง map ไปเรื่อยๆจนเจอ master ซาน่าแล้วก็ทำภารกิจกับเขาเสร็จอย่างน้อยหนึ่งรอบนะครับเขาก็จะมายืนอยู่ตรงนี้
You wish to speak with me?
คุณก็สามารถชวนเขาสร้างเข้าที่ซ่อนได้หรือว่าถ้าเก็บเลเวลกับเขาจนเลเวล3ก็สามารถสร้างที่ซ่อนกับเขาได้เหมือนกับ master ตัวอื่นๆเลยนะฮะ อันนั้นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของที่ซ่อนเนี่ยแหละครับแล้วก็ เอาไว้คลิปต่อๆไปผมจะมาพูดถึงรายละเอียดของ master แต่ละคนแบบละเอียดเลยนะครับซึ่ง master เนี่ยมีอยู่7คนใช่ไหมฮะอย่างที่บอกแล้วก็แต่ละคนมีรายละเอียดเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นคลิปๆนะครับคลิปนี้พูดถึงฮาคุไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับ อีกเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับคนที่เผลอ เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาไว้ในบ้านหรือว่าในที่ซ่อนนะครับแล้วงงว่าทำยังไงถึงจะเอาสัตว์เลี้ยงออกมาได้นะครับบางครั้งเนี่ยคือไม่รู้นะครับวิธีการง่ายๆเลยให้คุณกดแก้ไขครับแล้วกดที่สัตว์เลี้ยงแล้วกด delete บนคีย์บอร์ดของคุณนะฮะ เห็นไหมฮะพอกด delete ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะเอามาใส่ในบ้านก็เนี่ยครับเหมือนเดิมคลิกขวาแล้วเอามาใส่ในบ้านแล้วก็กดสำเร็จสัตว์เลี้ยงก็จะเดินเล่นอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละฮะผมมีอยู่2ตัวผมมีกวางกับไอตัวแดงๆนี่มันโยกไปโยกมานะให้มันเดินอยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับนั่นเป็นเรื่องของที่ซ่อนนั่นเอง อย่างสุดท้ายแล้วที่จะพูดถึงก็คือการเดินทางไปยังที่ซ่อนของผู้เล่นคนอื่นนะครับผม การที่คุณจะไปที่ซ่อนของผู้เล่นคนอื่นได้เนี่ยมันสะดวกมากๆนะครับเพราะว่าสามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้องเป็นผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนของเขาหรือว่าอยู่ในปาร์ตี้เดียวกับเขานะเพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าคุณจะซื้อขายกับใครเนี่ยคุณก็ชวนเขาเข้าปาร์ตี้นะครับแล้วพอเขาเข้ามาในปาร์ตี้ปุ๊บให้คุณคลิกขวาที่ชื่อของเขาแล้วกดไปยังที่ซ่อนนะครับตัวละครของคุณก็จะวาร์ปไปยังที่ซ่อนของเขาทันทีถ้าตัวละครของคุณอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในที่ซ่อนของตัวคุณเอง นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูล ทั้งหมดของที่ซ่อนแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ายังมีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของที่ซ่อนที่ผมไม่ได้พูดไปในคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ